เคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะกับช่อง Knowledgetnt กันอีกแล้ว วันนี้จะมาเล่นเกมที่มันชื่อว่า หกโมงเย็นอ่าเหมือนว่าเราไปได้ยินมาว่าคนคนสร้างเนี่ยเป็นคนไทยด้วยและแบบแบบ แบบแนวไทยๆแบบผีไทยมากแบบ ถ้าเราไปแวะๆดูก็เหมือนว่าจะเป็นแบบครูป่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจอันนี้เราไม่เล่นครั้งแรกนะคะทุกคนก็ คลิปจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย โหแมปดีมาก ต้องเข้านี้ก่อนเนาะ เฮ้ย เอ้ย เป็นผู้เลือกเพศจะได้เพศชายหรือเพศหญิง เพศชาย จะเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อุ้ย ดนตรีไทยมาก ชอบมาก ชอบแบบนี้มาก กำลังโหลด เขาทำเหมือนแบบแนวไทยๆมากแบบ เออ ประเทศไทยมาก ชอบชอบ นี่เป็นโหลดนานจัง กำลังซูมไปไหน
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไฮ้ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
อ่า อุ้ยดีอ่ะ คนไทย คนไทยสร้าง คนไทยสร้างป่ะคนนั่นคนไทยสร้างแหละ ทำดีมาก โอ้ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
โอเคค่ะ โอเคครับครับผมเอาลงไปตัวละครเลือกผู้ชาย รอเพื่อนเล่นคนอื่นหรือเลือกคนเดียวค่ะเลือกคนเดียว มาแล้ว
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
ลืมเทเลไว้บนห้อง
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
โอเค ไปเอาแท็บเล็ตในห้องเรียนชั้นสาม เอ๊ะเรามีเทียนชั้นล่างมหก ห้องเรียนเราอยู่ห้อง ไหนอะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ แบบยังเป็นแถวเรียงเป็นแถวเรียงเป็นแถว ไปได้ไหม ห้องเราเหรอ เอ้ยอยู่มไหนเนี่ย ทับอะไรก่อนถ้าเราอยู่มหกอะ หกทับอะไร อะไรอ๋อนั่นเหรอที่เราต้องไป โอ้ยเสียง เสียงมันดังจำจำมาก เสียงเดินดังมาก ทำไมหัวใจเต้น อันนี้ห้องเรา
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้ my god
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อ้อยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าอุ้ยน่ากลัวมาก
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ก็เอา iPad ไงไม่เห็นกูลองดู iPad ขอโทษค่ะผิดไปแล้วโอ้โอ้
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อะไรอะมาหลอกแล้วก็จากไป
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
โอ้โอ้วิธีเอาตัวรอดจากผีของอาจารย์ซามอนสรีสรี ซามอนสรี วาย ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยนำเศษผมผสมตะปูไปเผา เห็นไกลๆไหมคะ เวอร์ มาไหม เดี๋ยวครูครูเปิดเพลงไทยมาเลยเหรอ คุยคือซัมสแกมมาก เปิดเพลงไทยวิ่งใส่เลยอะ แบบเขาทำดีมากเลยนะชอบชอบ บรรยากาศแบบ ครูคือเดินไวมากคือเดินก้าวหนึ่งอะยาว ฟังดูก่อน อ๋ออันนี้ไงผ้าสีแดงคือปลอดภัยใช่ โอ้ย โดนทีนึงดังมากไม่เข้าใจ ฟังดูก่อนฟังดูก่อน ร้อย คือเกมค่ะคือเล่นยากเกินค่ะ แต่ว่าเราต้องอยู่แบบหลังเป๊ะๆเลย ถ้าเราเล่นตัวละครผู้หญิงก็คือจะมีเสียงผู้หญิงว่างั้นแบบเสียงตัวละครผู้หญิงโอเคต้องรีบเปิดเช็คเช็ค ว้ายว้ายว้าย กูถามจริงจะรอดยังไง กูจะไปได้ยังไง กูถามเถอะกูลงไปชั้นสามกูลงไปชั้นสองได้ไหม อันนี้เข้าได้ปะเข้าได้เข้าได้โอเคอ๋อโอเคมีมีผ้าแดงเลิศเลิศผ้าแดง อ๋อจะไปรอดแล้ว ขอโทษนะคะคือไป ไกลๆได้ไหมคะ โอ้ยคือจะ มันเดินวนได้แค่นี้ยังคือมันจะเดินอะไรแต่ทางนี้ มันยากนะ กว่าจะเข้ามาได้เนี่ย ปล่อยมันกลับบ้านเถอะ พ่อกับแม่ ทำไงปล่อย แทงให้หมดเลย ว้ายเฮ้ยเฮ้ยจะเข้ามา ไปได้ไปเด้อไปได้ไปเด้อ ล็อก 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 โชคดีค่ะกูตาย เออตก และ และ และถ้าและถ้าฉากฉากจบไอเอถ้าฉากตายก็คือครูต่อยหน้าค่ะ ยอด คือเราต้องลงไปชั้นล่างปะ ไป ตึกไม่ได้ อ่ะอุ้ยอันนี้อ๋อเราตอนนี้เราอยู่ชั้นสองเพราะว่าคุยชั้นห้า เออกูไม่ขึ้นไปหรอกฉันไม่ขึ้นไปหรอกขึ้นไปไม่มีอะไร ห้องขี้ห้องเยี่ยว เดี๋ยวแกเดินลงมา คุณน้าคะมีอะไรให้หนูใช้ไหมคะมีอะไรให้หนูได้ใช้ไหม มีอะไรใช้ไหม มีห้องอาบน้ำ อู้อาบน้ำที่โรงเรียน อยู่ชั้นสามตลอดไปนะคะคุมอะไรสักอย่าง อยู่ข้างบนต่อไปนะคะขอหาของก่อน หัวใจเต้นแรงมากแต่ว่าคือชั้นบน คือหรือว่าของอ่ะมันอยู่แต่ข้างบน อันนี้เราเดินผ่านหรือยัง อ๋อ โอเคก็คือ เราต้องตามเสียงกระซิบอันนี้ก็คือเพิ่งรู้ ต้อง นี่เราจะ กี่อันอ่ะ อันนี้อ่ะ มันใส่ <laughs> มันใส่ใหม่มาแบบแบนอะ ชั้นล่างก็ได้ โคคุมไปชั้นสามไปก่อนนะคะ คือที่ฉันจะ หาของจากชั้นล่าง อุ้ยได้ไฟแช็กแล้วจังหวะนี้ แล้วครูแกคือไม่โดนลงมาข้างล่างนะคือ คุมกันเนิร์ดคุมกันเนิร์ดตรงนั้นเลยอะ จริงๆแบบนี้เราวิ่งหนีออกไปได้เลยนะ เราออกไปได้นะเราได้ไอเพจแล้วอะเราจะอยู่ทำไม เราต้องกำจัดครูก่อนเหรอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นคนดีจะต้อง กำจัดวิญญาณ กำจัดวิญญาณ ต้องจุดตรงนี้ ฉัน ปิ่มตั้งนานไง โอเค เป็นเกิดอะไรขึ้น เลยอุ้ยอุ้ย เจ็บปะสิ ฟีลเหมือนโฮมซีทโฮมสบายแบบปักพิธีเสร็จเบิ่ม ปวดแสบปวดร้อน อ่าเผาที่สองต่อ เกิดกี่อีกไหม โอ้ยโอ้ยปวดแสบหมดเลยปวดแสบหมดเลย เจ็บไปทั้งหัวใจ อ๋อโอเค ฉันขาดตรงไหน ตามมาแล้วก็ดูชั้นบนก่อน เออนี่ไง ดีเจอแล้ว ด้ามหมูกระทะมากคือตอนนี้ตัวแสบปวดร้อนมากค่ะ อุ้ยตามมาเก้าร้อยเก้าสิบครับ อุ้ย
ทำอะไรอยู่คะ
เผาเผาผมค่ะ เอา อะไรอ่ะ ทำอะไรอยู่คะ
มันไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ ไปแล้วใช่ไหม เดินไปป้อมยาม อ๋อทำอะไรอยู่ครับบูมอาวะแบบผีเบลเลยค่ะจบ แล้วบอกเอ่ยชื่อเกมฮูซึโฮมนะคะ โอเคไปป้อมยาม ไอ้กระจัดผีคนนี้มันง่ายจริงเลยต้องกลับบ้านแล้ว ไปทำนี้ อยู่ไม่น่ารอด กี่โมงเลยเนี่ย ไม่น่ากลัวซะเหลือเกินโอ้โหโรงเรียนใหญ่มากอันดับหนึ่งป่ะคะเนี่ย คือใหญ่โตเกิน ใหญ่มากว้ายโรงเรียนอะ ฉันคิดไปเอง อ้าวเออโรงยามคุณยังอยู่ ได้โปรดพาฉันกลับบ้านเถอะ สวัสดีค่ะ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
ฮะ รู้ได้ยังไง
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
อ่า
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
อ่า
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เวลา สิบแปดนาฬิกา
โอ้ย โอ้ยแล้วก็ตายตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ my god
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
โห
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
เสียดายมาก
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
เอา
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
วายกุญแจก็ต้องอยู่กับยาไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ตรงนู้น
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ก็ได้
คือเป็นยามต้องช่วยปะคะ
โชคดีล่ะ
คือจะรอด อยู่คนเดียว ก็คือเป็นยามเนี่ยก็ต้องเช็คทุกที่ป้าว่าจะมีอะไรเข้ามาหรือเปล่าแต่นี่ก็คือ ไม่ช่วยเด็กค่ะ เอาตัวเองรอดคนแก่เนี่ยเดี๋ยว คือคุณพี่จะเอาตัวเองรอดเหรอคะคือไม่ช่วยเด็กตาดำๆน่าสงสาร อยู่ชั้นม หก โห หรือว่า ครูแกยังยังไม่หายไปยังไม่ตายไปแบบยังไม่ไปสู่สุคติ Excuse me จบห้องว่างเปล่า ห้องทะเบียน อันนี้คือไม่มีงบใช่ไหมคะเนี่ย ห้อง ห้องทะเบียน ไม่มีงบ ให้ห้องการเงินก็ไม่มีงบ ไม่มีโต๊ะ ไม่มีอะไรเลย อ๋อ เปิดตรงนี้ได้ ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ ขึ้นบันไดแทน สูงสูง ขออนุญาตรบกวนนะคะ โห พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัด กับ โดยอ่านไม่ กลับมาเมื่อลืนเลย เอากุญแจห้องนี้ไป เก็บไว้กับห้องนาฏศิลป์ เออไปห้องนาฏศิลป์ ไปที่ห้องฝึกเต้นชั้นห้า เข้าไปแดนกันค่ะ หรือกลับบ้าน
ต้องไปตึกวิเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
ฉันอ่านไม่ทัน ฉันอ่าน โห ก็คือมันอยู่ห้องนู้นว่างั้นกุญแจ ลุงยามนะลุงยาม ช่วยก็ไม่ช่วย เป็นแค่เด็ก เอาตัวเองรอด คือไม่อยากเจอผี ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้กูเหนื่อย เดินลงไม่ได้ไปมา อ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ โอ้ยอุ้ยหัว
พี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
มันพี่เบส
ไม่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 
ที่เล่นบาส
ไม่จริง
อุ้ย ใช่แล้วแต่ทำไม เธอจะอยู่กับฉันไหม ฮ่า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  ไม่อยู่มึงเห็นกูเป็นคนอยู่ไหมเนี่ย แต่ยามอ่ะ คือไม่บอกหมด อ่ะ เขียนสิ่งนี้ เลิศ เลิศ ดูทรงผีชั้นห้า เหมือน เหมือนครูแน่เลย กุญแจอยู่ชั้นไหนอ่ะ มันเป็นอยู่ทางนั้น กุญแจ ชะเง้อดูได้ไหม ว้าย ไม่มีเสียงดนตรีอะไม่รู้ มันไม่เจออะ ไปยังไงก่อน เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ที่ดังด้วยกัน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันไม่ตา มันก็ ช่วยด้วย เฮ้ย ขอโทษนะคะ คือ ตาถั่ว ตาถั่วตาเนี่ยกุญแจ กุญแจ กุญแจเปิดประตูไปได้ไหมขอร้องละ ขอร้องละอย่ามามันมามุมนี้คือเห็นแน่นอนอ่ะมุมนี้คือเห็น ปิดปิดโอเค ว้าวเดี๋ยวกุญแจละ กลับไปที่อาคารพยอมทอง อาคารพยอม ผีหายไปแล้ว อันนี้คือกุญแจอะไรอ่ะเราได้กุญ แล้วมันไปที่อื่นปะ อยู่แล้วไกปู อาคารพยอมทองเอา อ๋อโอเค
กว่าจะได้มา
กว่าจะได้มา
แทบแย่เลยนะเรา
แย่เลยนะเรา โหและปิดแบบนี้เลย ทำไมถึงปิดแบบนี้เลยอ่ะ แล้วถ้าเราออกมาไม่ทันอ่ะมันจะไม่มันจะปิดเลยเหรออุ้ยตกใจ ถูกชั้นปะ มาถูกที่ใช่ไหม น่าจะถูกแล้วโอเค อันนี้เราอ่านไม่ทันอ่านอ่านก่อน ผมฝากกุญแจห้องเวทีห้องเวทอ่ะ เวที ไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไป สมนาสมนาสมนาต่างจังหวัดกับครูศิรินทร์ จากครู กิตนพลเปล่าไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค อะไรอี โรงเรียนเนี่ยคือตายกี่คนคะ คือผีจะสิงสถิตอยู่นี่ผีนางรำหมอ โอ้ยขอบคุณที่ช่วยแต่อย่า อย่าทำอะไรมันไม่ใช่แบบ หยิบปุ๊บแล้วปิดห้องอ่ะ เจเจอย่าทำหนูเจเจโอเค ขอบคุณเจมากเลยนะคะ นะครับผิดนะคะเออแหละ โอ้ยคนดีผีคนดีก็มีอ่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าไล่ตาม เขาเป็นคนดี อ่ะเอาข้อไหนพรุ่งนี้ฉันดิฉันไปต่างจังหวัด อ๋อโอเค ข้อความเดิม เอ้า เอ้ย
นั่งก่อนสิ
นั่งก่อนสิ
ผม มาเอา กุญแจ
ผมเอากุญแจ
ครับ
ครับ ช่วยหนูเถอะ
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
อ๋อข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได ได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ ทำได้จะมีรางวัลด้วยนะ
ถ้าหนูทำสิ่งนี้แล้ว ครูจะไปสู่สุคติใช่ไหมคะ ระวัง อุ้ย เออ เออยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสี่ สามเอ็ด สามสอง สามสาม อุ้ย สามสาม เออ เลือกข้อความ อืม อะไรดีนะ อืม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด เราเล่น เราเล่นตัว แล้วครูแกไม่ทำอะไรด้วย อ่ะ แกไม่ทำอะไร อืม ร้อยยี่สิบหรือเปล่านะ โอ้ย เท่าไหร่นะ ยี่สิบหรือเปล่า อุ้ย ไม่รู้เลย โอ้ย ง่ายแท้นอ เอ่อ สิบห้า หารห้า สิบห้าหารเท่าไหร่คะ จะคุณนะคะที่เกรดคิดเราใช้เครื่องคิดเลขค่ะ เก้าค่ะ เย้ ใช้เครื่องคิดเลขหมดเลย
ทำได้ดีมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ รางวัลของเธอ
เอ้ย กินกุญแจเข้าไปเหรอ อืม กินเข้าไปทำไมอ่ะ กุญแจก็อยู่ของมันดีๆ กำลังโหลดรอรอให้ผู้เล่นคนอื่นทำข้อสอบเสร็จ อ่า หนูเล่นคนเดียว ก็ ขอบคุณค่ะที่ ไม่เอาชีวิตหนูไป ที่นี่ตายกี่คนคะเนี่ย ประวัติคือเยอะแท้ มีประวัติมากมาย
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะ เปิดยังไงเหรอครับ
อย่าบอกนะว่า
พี่ยาม
พี่ยามเป็นผี
เฮ้ย เออ
กูว่าแล้ว
ไม่นะ
พูดอยู่เมื่อกี้
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
อะไรอ่ะ โดนใครฆ่า หรือว่า ที่นี่ ที่นี่เฮี้ยนมาก ลุงยามยังตายเลย คือไม่มีใครจำเป็นลุงยามนะคะที่นี่ อยู่ไม่ได้
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ไม่น่ารอดตามตามกลับบ้านไม่รู้ อะไรอีก
เวรละไฟดับอีก
ไฟดับ เฮ้ย เอา โหผีท่อก็มา ทุกที่มีผีจบ โอ้ยจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย หมุนวาล์วออกไป ปล่อยออกไปเถอะ ชี ยาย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 ไปเตมิเตอร์มาเตอร์ไฟ โอเคเจอท่อละ ไม่ใช่เจอวาล์ว วาล์ว หมุนวาล์ว อย่านะ เสียงมันมาอยู่ทางขวาเลยอะ มันเดิน เอ เอฟ เค เลยอะ ไปที่อื่นก็ได้ ที่บอกว่ามีชั้นบนด้วยอะ อ๋อไม่น่ามีหมุนวาล์วต่อ แล้วจะอีกอันด้วยเอ้ย ชิวๆค่ะผีท่อ โอ้ย โอเค โอเค ต่อไปก็เหลืออันสุดท้าย ก็คือต้องเล่นกับเพื่อนอ่า สนุกนะสนุกสนุก ชิวๆจบ รอดละ อ้าวไม่จมน้ำตายเหรอ ยายเหรอ โอ้ย ตกอุ้ย ผียายโดนออกน้ำ เอาละตายอีกรอบเหรอโดนน้ำเนี่ย อ๋อ ยายค่ะ แล้วก็ จบด้วยการโดนออกน้ำ กวกกวก ปล่อยกลับบ้านโห <sighs> คาซีนอีกแล้ว
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
กลับบ้านแล้ว ให้ตัวละครดีกว่า แล้วผีหน้าร้านอีก พ่อแม่
กลับมาแล้วนะแม่
แม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
เอ่อไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
เหมือน เอ ไอ พูดเลยค่ะ ขอโทษ เอ้ยเอ้ยอาบน้ำเย็น
มาลูกมากินข้าว
หาหาคำกันเถอะเอ้ยอย่าเคาะจานเล่นดิไม่ใช่ เอ้ย
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
อ๋อเอ้ยโอ้ยตกใจเขาก็ขึ้นนอนกับแม่แต่ว่าไม่มีพอเวลคัมอ๋อทำไมเลือดเป็นสีแดง
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อะไรอ่ะ ชีวิตต้องการอะไร ต้องการอะไรจากตัวเราไม่มาตามทุกผีแบบผีทุกตัวแทบจะมาตามติด หรือว่าความเสน่ห์มันก็เลยติดตาม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ โอเค เอ้ยงั้นก็ตามความรู้สึกเราก็คือ เกมดีนะแบบคนใดสร้างคือชอบมากน่ะเล่นถ้าเล่นกับเพื่อนก็คือน่าจะสนุกเลยแบบสุดยอด เกมดีเกมดีเราไม่บอกว่าแย่นะ เกมดีมาก โอเค ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย